สวัสดีครับพบกับผมเวจาก Way Auto นะครับวันนี้นะครับผมมีรถจากทางค่าย Mercedes-Benz นะครับ รหัส C220 นะครับ W202 นะครับคันนี้เป็นปี 1995 นะครับ รถคันนี้เครื่องเดิมนะครับเครื่อง M ตอง 1 ไม่เคยติดแก๊สนะครับ บอดี้คันนี้บางเดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้นะครับภายนอกเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวจะให้กล้องนะครับไล่ตั้งแต่ด้านหน้าไปเลยนะครับ รถคันนี้ก็ เดิมๆไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมมาแต่อย่างใดนะครับ สีเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะแล้วก็ ตัวบอดี้นะครับมันรถน่ะบางๆเลยแต่ว่ามันก็จะมี ร่องรอยของการใช้งานนะครับเพราะรถยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับ เนี่ยครับบางจริงๆคันนี้ มันจะมี ร่องรอยเนี่ยครับผมจะให้ดูเนี่ยแต่มันจะเป็นทุกคันนะตรงเนี้ย เนี่ยครับ ด้านเนี้ยก็เป็น เพราะว่าเวลาเรามือสอดเข้าไปจับมันก็จะอย่างเงี้ยครับ เป็นตำหนิ ก็จะมีไฟท้ายนะครับอันนี้มันก็จะมี แตกลายงาส่วนด้านบนที่มันน่าจะมีการโดนแดดตรงนี้นะครับแต่ว่า ส่วนตรงนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ตำหนิผมจะให้เห็นไปเลยนะครับมันก็มีทั้งสองฝั่งนะไฟด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะมีเนี่ยจะให้กล้องแพนมาดูใกล้ๆเลย ตัวแตกลายงาไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมประมาณนี้ครับแต่ว่า มันไม่มีแตกไม่มีอะไรนะมันก็เป็นคริสซี่ตรงนี้นะครับ สีรอบคันเนี่ยโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยครับก็จะมีร่องรอยมี รอยสะเก็ดหินบ้างนะครับ <coughs> แต่ฝั่งเนี้ยตรงตำหนิเนี่ยจะน้อยกว่าฝั่งนู้น เนี่ยครับให้กล้องแพนดู จะนิดนึงด้านหลังก็เหมือนกันไม่เยอะนะ เนี่ยครับ หลังคาโอเคนะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนมาดูหลังคา หลังคาก็บางๆอยู่ครับเดิมๆเลยเนี่ยนะครับ เสียงบางๆเลย อ๋อจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นะครับมันแตกอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เก็บงานให้นะ เพราะว่าตรงนี้หาของให้ไม่ได้นะครับ ฝั่งนู้นไม่เป็นนะเป็นฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ตัวถัง บางๆจริงๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดส่วนอื่นกันต่อครับตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวจะพูด feeling นะครับของรถ คันนี้กันนิดหนึ่งนะครับ ก็รถคันนี้ ผมเองก็ได้ใช้งานนะครับใช้งานอยู่บ้างนะครับ ขับไปนู่นไปนี่ขับไปเอาไปดูรถบ้างนะครับจากที่ได้ซื้อมาแล้วก็เก็บงานเสร็จแล้วนะครับ รถคันนี้ผมว่า ใช้ในเมืองเนี่ย ดีเลยนะครับแล้วก็คล่องตัว ห้องโดยสาร ของตัว202เนี่ยนั่งสบายเลยครับ เบาะหน้าเบาะหลังถือว่าดีเลยนั่งสบายแล้วก็เวลาผมขับ คันนี้เอาไปต่างจังหวัดใกล้ๆมา ไปกลับ ก็ประมาณสัก200 250 กิโลขับไปกลับ ไม่เมื่อยเลยครับ เบาะนั่งสบายแล้วก็ไม่เมื่อยหลังบางรถบางรุ่นอ่ะเวลาเราขับนานๆหรือว่ารถติดอ่ะมันจะเมื่อยหลังนะแต่สำหรับเบนซ์ตัวนี้ผมว่า ดีเลยครับ แล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยผมว่าไม่ค่อยกินน้ำมันด้วยถ้าวิ่งทางไกลเนี่ย ถือว่า ก็ประหยัดนะถือว่ากำลังดีเลยครับสำหรับรถปีมันเก่าขนาดนี้นะรถปี 90 อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าอัตราเร่งดีแล้วก็ ไม่กินน้ำมัน เกียร์4 สปีดก็ถือว่าโอเคครับ <coughs> โดยรวมเลยผมชอบนะด้วยราคาแล้วก็ การสมรรถนะในการขับขี่ ดีวิ่งทางตรงนิ่งมากแล้วก็เข้าโค้งก็ดีครับคันนี้กระฉับกระเฉงในเมืองคล่องตัวจอดง่าย แล้วก็ขับทางไกลต่างจังหวัดก็เป็นรถที่ขับดี ไม่เมื่อย เบาะ ผมว่าก็นั่งสบายด้วยครับ แล้วก็รูปทรงของตัว202เนี่ยก็ดูแบบว่า ผมว่ามันยังดูสวยนะดูคลาสสิกดีนะครับ วัสดุที่ใช้ก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับ รถคันนี้ก็ แอร์เย็นช่วงล่างดีเก็บงานให้แล้วนะครับคันนี้เอาไปก็คือใช้ได้เลยนะครับ ขับดีเลย <coughs> ก็ถ้าใครชอบ รถที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงเป็น Daily Use ได้แล้วก็ขับขี่เดินทางปลอดภัยตัวถังแข็งแรงนะครับคันนี้นะครับลองมาดู ลองมาทดลองขับดูครับก็ฝากไว้ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับทางด้านห้องเครื่องนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายในที่โล่งสว่างๆให้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ คือ รถจากทางผมเนี่ยผมจะเน้นคือห้องเครื่องเนี่ยสี ต้องเดิมนะครับคานหน้าต้องไม่มีการพ่นมาแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซอกในกันบ้างนะครับ อย่างซอกในเนี่ย ก็คือ ต้องเดิมสีเดิมแบบนี้นะครับคือที่ผมเนี่ยผมจะไม่เอารถที่ พ่นซอกหรือคานหน้าห้องเครื่องนะครับ จาก มันอย่างนั้นมันเราก็กลัวว่ารถจะมีอุบัติเหตุหนักมาหรือเปล่านะครับ เบนซ์รุ่นนี้จะมีสอนอยู่ตรงนี้นะก็อยู่ ปกตินะครับ ท่าเดิมของเขาเลย ด้านหลังก็เช่นกันนะนี่นะครับ124ก็จะมีเป็นสอนอย่างนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าสอนเดิมๆโรงงานอย่างเงี้ยก็คือว่ารถไม่มีอุบัติเหตุด้านข้างมานะครับ ด้านหลังนี้นะครับนี่ ด้านหลังก็ซอกเดิมนะครับสีเดิม นี่นะครับ ก็จะเป็นสีเดิมๆโรงงานเขาเลยนะครับ ตำหนิตรงนี้อีกนิดนึงให้เห็นไปเลยด้านนี้นะครับ ก็คือตรงเนี้ยผมไม่ได้เก็บงานให้นะครับก็ให้ดูไปเลยว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นกัน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายด้านหน้าเช่นกันครับซอกเดิมเหมือนกันนะครับซอกเดิมๆไม่มีการพ่นสีมาแต่อย่างใดนะครับ สอน สอนก็อยู่ อย่างนี้นะครับ ให้ดูทางนี้นิดนึงนี่นะครับ เดิมๆมาดูทางด้านหลังซ้ายนะครับด้านหลังซ้าย นี่นะครับ เหมือนกันซอกเดิม ไม่มีการพ่นสีนะครับ สอน นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดู รายละเอียดส่วนอื่นกันต่อครับของรถคันนี้ เดี๋ยวมาดูภายในของรถคันนี้กันครับ รถคันนี้ผมให้ความเรียบร้อยภายในเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะว่ารถเนี่ย อายุก็ ใกล้จะ30ปีแล้วแต่ว่าถือว่าภายในเนี่ยสภาพแบบนี้ยังสะอาดแล้วก็กลิ่น ดีนะกลิ่นไม่อับ กลิ่นยังหอมอยู่นะครับ ส่วนตัวผมชอบรถเก่าที่ภายในเนี่ย ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคละ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคันนี้เบาะคู่หน้า เจ้าของเก่าหุ้มมาใหม่นะครับแต่ว่าเป็นหนังแท้นะ เป็นหนังแท้แต่ว่าแผงประตู4บาน แล้วก็เบาะหลัง ยังเป็นหนังเดิมโรงงานอยู่นะครับเบาะหลังเนี่ยก็หนังดีเลยนะไม่ขาด อยู่ในสภาพที่ดีแล้วผมก็ทำการสปาเก็บรายละเอียดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู คอนโซลกันตรงกลางเลยเริ่มจากตรงกลางว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เท้าแขนแล้วก็เป็นที่เก็บของ ผมว่ามันเยอะ ลึกนะแล้วก็ใหญ่ ไม่ใหญ่แต่ว่าค่อนข้างจะลึก เก็บแก้วเก็บอะไรเงี้ยได้เลยแล้วก็ ตรงกลางเนี่ย ตรงนี้คันเกียร์เนี่ยก็เป็นตรงนี้ก็เป็นสวิตช์กระจกนะครับ ใช้ได้นะครับ ขึ้นลงได้ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ด้านหลังก็ ลงได้นะครับ ขึ้นลงได้ทั้ง4บานเลยนะนี่นะครับ ลายไม้ตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะ มี อย่างเงี้ย ตามการใช้งานนะครับ อันนี้นะแต่ว่าถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ แต่มันก็จะมีร่องรอยประมาณนี้นะแต่ว่า <coughs> นี่ ส่วนพวกตรงนี้ยังโอเคอยู่นะครับ เครื่องเสียงตรงนี้ก็เป็นPioneer เป็นจอแบบสัมผัสนะครับ ต่อบลูทูธได้ แล้วก็รับโทรศัพท์คุยได้เลยนะครับมีไมค์ อยู่ตรงที่บังแดดฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ ก็กด ความแรงทิศทางลมทั่วๆไปอุณหภูมินะครับ แต่ตรงนี้ central lock ใช้ได้นะครับ central lock อันนี้ไฟฉุกเฉิน ไล่ฝ้านะครับอันนี้ ไอตัวนี้ มันเป็นที่พับหัวหมอนด้านหลังนะครับ คิดว่าน่าจะเสีย เพราะส่วนมากมันก็บางคันมันใช้ได้บางคันมันใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เก็บงานให้ผมรีวิวคันนี้ก็คืออันไหนที่เก็บงาน <coughs> ไปก็จะเป็นส่วนที่เก็บงานแต่ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางทีก็อาจจะไม่ได้ทำให้นะครับ ก็อาจจะลูกค้าซื้อไปก็ไปต้องไปเก็บจุกจิกจุกจิก กันเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ทางเบาะด้านหลังกันครับ เดี๋ยวมาดู ห้องโดยสารนะครับ ทางด้านหลังกันครับ เลกรูม กำปั้นกับประมาณ1นิ้วนะครับกำปั้นกับประมาณ1นิ้ว ผมว่าเบาะมันส่วนตัวผมนะผมว่ามันอาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ก็ถือว่า นั่ง ลองปิดประตู นั่งโอเคไหม ก็ถือว่า ไม่แคบสำหรับผมนะ สอดเท้านะครับ สอดเท้าได้นะ สอดเท้าได้แล้วก็ headroom ก็เกือบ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 1กำปั้นนะครับ มาดู <coughs> ที่เท้าแขนนะครับ ที่เท้าแขนผมว่า มันก็อาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ด้วยตัว C-Class เนี่ยเป็นรถไซส์เล็กของตัว ค่าย Mercedes-Benz นะครับ ก็ ภายในมันอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับ ถือว่าที่เท้าแขนนี่ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ตำแหน่งการวางแขนก็ถือว่าโอเคครับ ได้อยู่ ก็ห้องโดยสารโดยรวมของตัว W202 เนี่ย ก็ถือว่า มันไม่แคบนะ ผมว่าถือว่านั่งก็ถือว่าโอเคเลย ยิ่ง ด้านหน้าเนี่ย ทั้งเบาะ คนขับแล้วก็เบาะคนนั่งเนี่ย ผมว่ารุ่นนี้ทำได้ดีนะ ถ้าเทียบกับ คู่เปรียบ ในเจนเดียวกัน ผมชอบ เบนซ์รุ่นนี้มากกว่า เพราะว่าตัวผมเนี่ยขับคันนี้ไปต่างจังหวัด รู้สึกว่ามันไม่เมื่อยอ่ะ ไม่เมื่อยหลัง แล้วก็ ผมทั้งขับ แล้วก็ได้นั่งคันนี้ไปต่างจังหวัด นั่งก็ดีครับ เรานั่งไกลๆ มันไม่เมื่อยหลังอ่ะ บางคันรถไซส์เล็กๆเนี้ยเรานั่งแล้วรู้สึกว่า มันจะเมื่อยหลังนะ คันนี้ถือว่า เดินทางไกลดีเลยครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ถ้าใช้เดินทางไกลเนี่ย ขับดีด้วย มันเป็นรถที่เวลาเราขับกับต่างจังหวัดเนี่ย มันค่อนข้างจะนิ่ง ใช้ความเร็วสูงนิ่งนะครับ เข้าโค้งก็โอเคนะ แต่อาจจะไม่ได้คม มากเหมือนค่ายคู่เปรียบกัน นั่นอาจจะ ออกอารมณ์สปอร์ต แล้วก็ โค้งอาจจะคมกว่า แต่ว่าทางตรงอันนี้ผมว่าทำได้นิ่ง ดีเลย ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครหารถใช้งาน Daily Use สักคันหนึ่งที่ ก็ใช้งานได้ทุกวัน แล้วก็ ตัวถังบอดี้ดูแข็งแรง แล้วก็ภายนอกก็ยังดูดีอยู่นะครับ ฝากไว้สำหรับ Benz W202 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับห้องเก็บสัมภาระของรถคันนี้กันนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้ รีโมทกุญแจเป็นรีโมทนะครับยิง ด้านหลังแล้วก็ ยิงที่ด้านข้างประตูคนขับนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้องเก็บสัมภาระรถคันนี้กันนะครับ เปิด ตรงนี้ครับกดตรงนี้นะครับเปิด คันนี้ก็ รถพรมด้านหลังเดิมๆนะครับ นี่นะครับก็ยังถือว่า อยู่ในสภาพดีนะพรมเนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านยางอะไหล่กัน ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ เดิมนะตัวถังนะครับเดิมๆรถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยครับซอกเดิมๆเลยครับรถบางๆแห้งๆเลยคันนี้ ในคลิปอาจจะมืดไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยมัน 6:30 แล้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ตัว W202 คันนี้นะครับผมขอเปิดราคาไว้ที่ 149,000 บาทนะครับในราคานี้รถพร้อมใช้เลยนะครับ วิ่งทางไกลได้เลยนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ใช้รถคันนี้ ไปต่างจังหวัด อยู่เหมือนกันนะครับ ก็รายละเอียดการเก็บงานเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับว่าเก็บงานอะไรไปบ้างนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับคันนี้ ก็แต่ว่ารถคันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับขายเป็นเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับใครนะที่สนใจ รถคันนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ทางช่อง YouTube นะครับ Way Auto หรือว่าเพจ Facebook ของผมนะครับ Way Auto ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ โทรเข้ามาหรือว่าทักแชทเข้ามาก็ได้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองมาดูมาลองขับได้นะครับอยากให้มาดูคันจริงๆกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ส่วน EP หน้าเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไร มารีวิวให้ดูกันก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วย ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจะไปก็ ฝากช่อง YouTube นะครับ Way Auto แล้วก็เพจ Facebook Way Auto ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมีรถสวยๆเข้ามารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me.
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
Just tell me that I can and I'll show you things that you.